ผู้ป่วยอัมพาตอาจมีโอกาสกลับมาเดินได้อีกครั้ง หลังจีนใช้การผ่าตัดฝังชิปในสมองทำให้ผู้ป่วยขยับขาได้ทันทีหลังผ่าตัด งานวิจัยล่าสุดจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อปัญญาประดิษฐ์จากสมอง แห่งมหาวิทยาลัยฟู่ตันประเทศจีน พัฒนาอิเล็กโทรดแบบ synchronize ที่ใช้ผ่าตัดฝังในสมองของผู้ป่วยและไขสันหลัง เพื่อสร้างเส้นทางการสื่อสารใหม่แทนที่เส้นประสาทที่ได้รับความเสียหายจากอาการบาดเจ็บทำให้ผู้ป่วยสามารถขยับขาได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการผ่าตัดโดยนักวิจัยยังบอกอีกว่าเทคโนโลยีนี้แตกต่างจาก Brain Computer Interface แบบเดิม เพราะไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมการเคลื่อนไหว แต่ใช้การเชื่อมต่อโดยตรงระหว่างสมองกับไขสันหลัง ผ่านกระแสไฟฟ้าที่ส่งจากอิเล็กโทรดขนาด หนึ่ง มิลลิเมตร ที่ฝังไว้ในคอร์เทกซ์การเคลื่อนไหวของสมองแทน ซึ่งใช้วิธีการปรับโครงสร้างเส้นประสาท เพื่อกระตุ้นให้ระบบประสาทสร้างเส้นทางใหม่ และปรับการทำงานของตัวเองได้ โดยมีการทดลองกับผู้ป่วย สี่ ราย รายหนึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการตกจากที่สูง จนเกิดอาการอัมพาตครึ่งล่าง แต่หลังเข้ารับการผ่าตัดเพียงหนึ่งวัน เขาสามารถยกขาขึ้นได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต่อมาก็สามารถเดินข้ามระยะทางกว่า ห้า เมตรได้เองด้วยอุปกรณ์ช่วยพยุง ส่วนผู้ป่วยอีก สาม รายนะครับ ต่างมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ ชี้ให้เห็นว่าการรักษาด้วยวิธีนี้อาจถูกนำมาใช้งานจริงได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการแพทย์ ด้านการฟื้นฟูผู้ป่วยอัมพาตที่เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ป่วยเดินได้ แต่ยังเป็นความหวังสำคัญให้ผู้ป่วยทั่วโลกที่อยู่ในสภาวะนี้ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไปได้อีกครั้งครับ